<coughs> มาพี่น้อง กราบสุขสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวแม็กคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อยู่ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາพี่น้อง ยามแลงๆ แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่อันกะปูทะเลนี่พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่กะปูทะเลมื้อนี้พี่น้อง นี่ หน่อไม้สอยที่เฮาไปหามื้อนั่นแหละพี่น้อง หน่อไม้กะสะที่บ่าวแม็กกับสาวพรไปหามื้อนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็เอามาเผา เอามาเผาแล้วก็สอยๆ เอาเนาะพี่น้องเนาะ สอยเอาแล้วก็ออกมารูปแบบนี้เนาะพี่น้อง แกงใส่กะปูพี่น้อง แกงใส่ปูม้าพี่น้อง นี่ แกงหน่อไม้ใส่ปูม้าพี่น้องมื้อนี้ มายั่วๆ นำกันพี่น้อง ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາคือเก่ามื้อนี้ นี่มีข้าวฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ สาวพรก็เพิ่นเข้าในบ้านพี่น้อง สาวพรเข้าในบ้านอะ นี่ ผักแว่นพี่น้อง ผักแว่นเฮาก็เอาในທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາนี่แหละพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้องมื้อนี้ นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้ บ่าวแม็กแกงเองพี่น้อง แซ่บนำนี่ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ยามแลงพี่น้อง ยามแลงๆ ตะเว็นกำลังสิตกพี่น้อง คักนะมื้อนี้ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่กะปูทะเลพี่น้อง เนี่ย ใส่หมู กะปูทะเลพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ หากะนึ่งสุกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า กินข้าวนำกันมื้อนี้ ยั่วๆ นี่ แซ่บพี่น้อง นี่กะปูพี่น้อง ไข่เต็มท้อง ไฮ่ทุ่งนานี่ก็คือทุ่งนา นาสาวพรเนาะพี่น้องเนาะ กะปูนี่ซื้อมา เค็มพี่น้อง เค็มอยู่ โอ้ มันเค็มพี่น้อง กะปูม้า กินดิบก็เค็ม ບໍ່ເຄີຍກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລີຍຊື້ລອງມາກິນເບິ່ງ. ຊື້ລອງມາກິນເບິ່ງກະເອົາມາໃສ່ອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້. ນີ້ ກະປູມ້າພີ່ນ້ອງ ນີ້ ແຊບພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າຍາມແລງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໄຂ່ໝູພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະປູ ກະໝູພີ່ນ້ອງ. ສາວພອນຍັງເຂົ້າໃນບ້ານເນາະ ໝູ່ເພິ່ນມາແຕ່ວຽງມື້ນີ້. ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ. ຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢ່າວ່າກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ມີໃຜອົດ ອັດຮູລົມຖົມຮູນ້ຳດອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປວດ ມັນປວດ ຂໍໂທດຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ. ແຊບ. <coughs> ແຊບພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ງາມອີ່ຫຼີ ຍາມແລງໆ ພີ່ນ້ອງ. ມາພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ. ຍາມນ້ຳຖ້ວມນາບ່າວແມັກ ດຽວບ່າວແມັກຊິໄປຫາຈິຫຼໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳຖ້ວມຂຶ້ນມາຮອດ ເກືອບຮອດຖຽງພີ່ນ້ອງ. ຈິຫຼໍ່ນີ້ຫຼາຍນາບ່າວແມັກ.
แซ่บพี่น้อง ผักแว่นก็นี่ นี่เก็บเลยนี่พี่น้อง หลายผักแว่นกับพี่น้อง กินผักกินกับนี่แหละ ปูเค็มไปเลยพี่น้อง มันเค็มฮะ บ่แม่นกินบ่ได้ เค็มเลย แกงใส่หน่อไม้คือว่าสิเซาเค็มพี่น้อง เนื้อมันเค็ม กะปูม้า <coughs> คักพี่น้องคัก แซ่บคัก มักแฮงพี่น้อง แซ่บแฮงแพงหลาย ยั่วๆ คำใหญ่ๆ พี่น้อง พร้อมมดแดงพี่น้อง ขอโทษเด้อ มานั่งฟัง มานั่งเต็งพี่น้อง แต่มันบ่ครบปานใด เด้อ โอ๊ย นั่งย่อๆ ขอโทษหลายๆ นำพี่น้อง มดแดง มดแดงไฟพี่น้อง บ้านบ่าวแม็กเอิ้น มดแดงคันพี่น้อง นี่กะปูพี่น้อง ก้ามมันก็ เนื้อมันพี่น้องเค็ม ຄັນລະພີ່ນ້ອງ ໝົດຄັນແດງກັດ. ຄັນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິດພີ່ນ້ອງ ຍັງເຫຼືອໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ບ່າວແມັກກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງ ຢ່າລືມກົດ Subscribe. ບາຍບາຍ.